ครับผมตอนนี้นะครับ ผมก็ยืนอยู่ตลาดบ้านหนองแก อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับ ตลาดชมพู่บุตรเนาะครับ ตลาดโคกระบือชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับ ก็ถือเป็นตลาด ทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์ ของทุกสัปดาห์นะครับ ก็ถือเป็นตลาด งัวควายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดตลาดหนึ่งนะครับ ใหญ่ที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ดก็ว่าได้ในตลาดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ เข้ากับมาสำรวจตลาดงัวตลาดควายกันเนาะครับ มาสำรวจตลาดงัวตลาดควายกันเนาะครับมื้อนี้เป็นตลาดที่อุ่นหนาฝาคั่งครับ มีควายมีงัวมาหลายครับอีหลี ได้พี่น้องเขาก็ติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเป็นจังไดเนาะครับเนาะ เข้าไปเบิ่งกัน นะครับก็ควายมื้อนี้หนาแน่นครับครับ ตอนนี้เนาะครับก็ยืนอยู่ตลาด พมบุตรเนาะครับ หรือตลาด บ้านหนองแก่เนาะครับโอตลาดชมพู่บุตรครับ ตลาดบ้านหนองแก่ครับ ตลาดบ้านหนองแก่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นก็นัดทุกๆวันเสาร์ก็มีงัวมีควายถือว่าเป็นตลาดควายที่ใหญ่ตลาดหนึ่งเลยเด้ครับ เห็นมาเนี่ยก็เป็นตลาดควายที่ใหญ่ตลาดหนึ่งเลย เอาเพิ่นสมกันหรือว่ามันสมกันเองบุนะครับก็ถือเป็นตลาดควายที่ใหญ่ก็จึงได้พี่พ่อแม่พี่น้องสนใจเนาะครับก็อยู่บ้านหนองแก่ครับเพิ่นก็นัดทุกวันเสาร์ครับผม เอาเราลองมาเบิ่งควายงามต่อไปเนาะครับเนาะ เบิ่งควายงาม นี่ครับ ตัวนี้ มาตัวเดียวป่ะครับมื้อนี้
แม่นครับ
โอ้หลายปันใดบุครับตัวนี้ มานแล้ว
เปิดไปหาที่หาครับ
ห้าสิบห้าเนาะครับ ควายแม่เนาะครับเนาะจักปีบุครับตัวนี้
เมื่อสาวสามปีครับสามปีแน่ๆ
ควายสามปีท้องว่างเนาะครับ
ท้องครับท้องท้องเก่าเจริญครับ
โอ้ โอ้ท้องเก่าเจริญพะนะครับตอนนี้
แม่นผ่านสองรอบแล้ว
โอ้สองรอบแล้วครับมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอด
เก่าเจริญเนาะครับเนาะควายอยู่ไสครับผม
เกษตรครับต้องกับเบอร์โทรแล้ว
ผู้เกษตรเนาะผมขออนุญาตขอเบอร์โทรหาพี่น้องเขาสนใจ ท้องแล้วเด้อครับ ตอนนี้เพิ่นผ่านแล้วครับ เก่าเจริญ ขออนุญาตขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
สามห้าหก
สามห้าหก
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้า
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าห้อยยังครับผม
ห้อยเสียมครับ
ห้อยเสมเนาะครับ
เกษตรวิสัยครับ
เกษตรวิสัยผู้ใดสนใจเนาะครับ ตอนนี้ก็ติดทองนะครับ ผ่านแล้วสองรอบครับผม มีใบมีหลอดให้ พ่อแม่พี่น้องได้สนใจเนาะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามห้อยเสียมนะครับ เบอร์โทรก็ให้ไปแล้วเนาะ เอาลองมาเบิ่งผมสิทายเครื่องให้ เบิ่งโครงสร้างเบิ่งเครื่องนะครับ ตอนนี้เบิ่งกับประกันแล้วครับ ประกันว่าทองแล้ว มีใบมีหลอด นี่ครับ เอา ขอบคุณหลายๆครับ โอ้นี่งามอีกตัวงาม เป็นกำลังต่อกันเนาะครับ กำลังต่อกันเนาะตัวนี้โครงสร้างดีครับโครงสร้างดี กล้วยแม่เพิ่นต่อกันอยู่เนาะตอนนี้ครับ นี่ก็ได้กันแล้ว ตัวนี้ก็ได้กันแล้วเนาะครับเนาะนี่ตอนนี้ก็ได้กันเพิ่นกำลังเอากลับเปิดไว้หลายปันได้บุครับตัวนี้ สี่เจ็ด
ตัวนี้ป่ะครับ
แมนครับผม
ตัวนี้เปิดเลยหาหมื่นกว่าครับหาเจ็ด
หาหาสิบเจ็ดเนาะครับกล้วยอยู่ไสครับผม
แม่นครับ ตัวอยู่สารคามครับ
สารคามเนาะครับอันผมขออนุญาตขอเบอร์โทรเนี่ยฮะพี่น้องเขาอยากได้สเนี่ยไอ้
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าสองครับ
เก้าเก้าสอง
หนึ่งสามสองห้าครับ
หนึ่งสามสองห้าเนาะครับห้อยยังครับผม
ห้อยเอครับผม
ห้อยเอบ้านไหนครับคุ้ยนี่
ทาปะท้ายครับผม
ท่าประท้ายเนาะครับผมมหาสารคามเนาะครับ โอ้โครงสร้างดีเดี๋ยวผมไทยให้เบิ่ง
ไว้ สาวนี่ไร
คุ้ยสาวบ่ท่านมีลูกเนาะทองว่างเนาะครับเนาะ
ว่าแน่ใจว่ามีท้องไว้เพราะว่าซื้อมาคือกัน
โอ้เพิ่นซื้อมาเพิ่นบ่ทันเศร้าเนาะครับเนาะ พี่น้องเขาสนใจก็ติดต่อได้เนาะครับเบิ่งหางผมถ่ายให้เบิ่ง ห้อยเอเนาะครับผมอยู่ท่าประท้ายจังหวัดมหาสารคามเฮานี่แหละครับผม
สูงร้อยสามสิบกว่าๆอยู่ดอกไอ้
ต่อรองได้ผู้ใดสนใจก็โทรต่อรองเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะเพิ่นใจดีลดให้ <laughs> นี่ครับโครงสร้าง ขอบคุณครับผม <laughs> เปิดไปไลฟ์อันไหนเนาะครับตัวนี้ครับ
ครับ
ไลฟ์อันไหนบุครับกล้วยตัวนี้
ไอ้ แปดหมื่นสองครับ
แปดหมื่นสอง
ครับผม
กล้วย แม่เนาะครับ
ครับคุณแม่ครับ
กล้วยแม่กล้วยอยู่ไสครับนี่ผม
ลุงพ้นครับ
เมืองพลโอ้เมืองพลขอนแก่นโอ้งาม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 โตงามจักเดือนจักปีครับตัวนี้
ครับผม ครับไอ้ ปีสี่เดือนครับ
ปีสี่เดือนเนาะครับเนาะมื้อนี้เอามาตัวเดียวบ่ครับ
ครับตัวเดียว
แปดหมื่น
ครับแปดหมื่นสองครับผม
สองที่ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
อันหามีพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นอยากโทรถามราคาไหมครับอันขอเบอร์จักหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเนาะ มาพอตัวนี้สาวงามปีสี่เดือน กล้วยอยู่เมืองพ้นแปดหมื่นสองเบิ่งโครงสร้างนะครับ
นี่ครับเบอร์โทรครับ
โครงสร้างดีโอ้ขอบคุณครับผม นี่นะครับเบอร์โทรเทพประธานฟาร์มเนาะครับ เทพประธานฟาร์มบ้านสาลาดินตำบลโนนจานบัวลายนครราชสีมาตำบลไวพันอยู่เมืองพ้นล่ะ
ครับเผื่อติดต่อครับพี่
ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก หก สอง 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 ศูนย์เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆอ้ายครับจังใดครับมีอันผู้เพิ่นมักเพิ่นโทษติดต่อถ้ายังอยู่เนาะแต่ว่าก็มีหลายเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่เนาะครับโอ้ควาย ควายงามเบิงกีบครับเบิงกีบ
ครับ
เบิงกีบ เบิงตา โค้มโตโค้มหลอดครับตัวนี้ ผมขออนุญาตถามโค้มโตโค้มหลอด โค้มโตเนาะควายนี่เนาะครับเนาะเอานี่เนาะครับลองเบิงโค้งสร้างสูงเท่าไรครับตัวนี้ประมาณ
สูงร้อยสามเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมทายเครื่องให้เบิ่งยังหน่อยเนาะ พี่น้องครับนี่ทายเครื่องแล้วครับเนาะ นี่หางเครื่องครับผมงามงามตัวนี้งามขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
เราลองมาเบิ่งต่อนะครับเนาะพอดีมื้อนี้ตลาดแตกครับใช้คำว่าตลาดแตกหลายครับ มื้อนี้ตลาดแตกคักๆครับ ตัวนี้ สูสีกันแล้วครับร้อยสามห้าร้อยสามหกแล้วครับตัวนี้มื้อนี้เอามาจากตัวครับ
ซื้อแล้วครับซื้อครับ
ซื้อแล้วโอ้เรียบร้อย
บ้านแล้วครับ
โอ้กลับบ้านโอ้
ซื้อเพิ่นแล้วเพิ่นมาจากอุบลซื้อเพิ่นแล้ว
โอ้ได้กันหลายปันไดครับประมาณเท่าใดเนาะ
กลัวครับ
แปดสิบกว่า แปดสิบสาม คู่นี่บ่ครับหรือตัวละ
คู่นี่แหละครับ
โอ้คู่นี่โอ้มันมันได้กลับแล้วเนาะครับไว้มาจากอุบล นะครับพี่น้องครับลองเบิ่งแปดสิบสามครับคู่นี่ มันซื้อกันแล้วได้กันแล้วขอบคุณหลายๆครับ ยางมามาเบิ่งทางเผือกครับทางเผือกเผือก เห็นทางเผือก อันขออนุญาตเด้อครับผม
ครับผม
หลายปันไดบุครับตัวนี้
อันนี้ขายให้เพิ่นแล้วครับ
โอ้ได้กันแล้วเรียบร้อยโอ้อยู่วังเท่าใดครับนี่ตัวนี้
ตัวนี้บอกครับ
แม่นครับ
แปดหมื่นกว่าหรอครับ
แปดหมื่นกว่าแปดหมื่นห้ากล้วยแม่ลูกเนาะครับ
ครับแม่ลูกครับลูกเมีย
รถติดแม่ติดลูกเนาะครับนี่โอ้แปดสิบห้าครับทั้งแม่ทั้งลูกขอบคุณหลายๆครับผม แปดสิบห้านี่ทั้งแม่ทั้งลูกลูกน้อยนี่ครับลูกน้อย
ครับลูกเลี้ยงกว่าครับ
ลูกได้เดือนกว่า เรียบร้อยซื้อแล้วช่วงนี้กระแสควายงามมางาม วงการเฮาขอบคุณครับ โอ้นี่จะเป็นงามครับสะดุดตาไปเลย นี่ครับงามงามตัวนี้สะดุดตาครับ โอ้ มาสองตัวปะครับมื้อนี้
แม่ลูกครับ
เผือกโอ้แม่ลูกกันปะครับโอ้ลูกกับตัวแม่ ลูกกับตัวแม่เนาะครับนี่เผือก ได้ปันไหนครับคู่นี่
สี่แสนสอง
สี่แสนสองแยกกับแยกแม่นวะครับ
ครับ
แยกก็ได้ ลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้ปีนึงครับ
ปีค่อยอยู่ไสครับไอ้
ไปร้อยเอ็ดครับ
ละเอียดเฮานี่เนาะครับเนาะ อันหามีพี่น้องเขาอยากได้อันผมขอเบอร์โทรติดต่อเนี่ย
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสามหก
ศูนย์เจ็ดสามหกนะครับเนาะ
ครับ
อันห้อยอย่างเนาะครับ
ไอเสือครับ
ห้อยเสือสนใจติดต่อได้เนาะครับกล้วยมันงามมิหลีเผือกคู่นี่งามงามเอาเบิ้งกีบเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ้งกีบเนาะครับเนาะ ถ่ายเบิ้งกีบ
แม่ท้องมังกรขาวสามเดือนครับ
โอ้แม่ติดท้องมังก่อนเท้าพร้อมนะครับสามเดือนตอนนี้ครับเพิ่นประกันท้องให้แล้วครับ
ตรวจท้องแล้วครับ ตรวจท้อง
ประกันตัวลูกนี่ก็เอาไปเดี๋ยวก็พร้อมสมเนาะ
ลูกแก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้าพะนะครับเพิ่นว่าสี่แสนสองเด้อครับห้อยเสือร้อยเอ็ดเฮาเอาผมสิถ่ายให้เบิ้งหนังเผือกเนาะครับเนาะ เบิ้งเผือกเบิ้งหัวเนาะครับโอ้งามงามงามเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายอ้อมอีกจักรอบนะ หาพี่น้องเขาอยากได้หาเพิ่นยังอยู่มื้อนี้เพิ่นก็มาละนาสิบ่อยู่ละละงามปานนี่ นะครับผม สะดุดตาครับ เบิ้งกีบครับเบิ้งแม่ลูกสี่สิบสองนะครับแยกก็ได้ถ้าแยกตะลูกหลายปันไดครับ แสนเจ็ดนะครับ แม่กับ ลูกแสนเจ็ดถ้าแยกตะลูกนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ้งลูก นะครับผม ปุ่นปุ่นโอ้ยโครงสร้างบันท้าย นะครับผม ก็ได้กันแล้วตัวนี้นะครับเนาะเรียบร้อย ได้กันแล้วตอนนี้ห้อยเพิ่นก็กำลังหาซื้อ นะครับเนาะสี่สิบแปดครับตัวนี้ เอาเป็นต่อรองกันได้แล้วครับ ปุ่นน้อยๆกำลังขี่อยู่ครับ <coughs> นี่กล้วย เพิ่นเอามาสามตัว แม่ลูกสามตัว เขายากอยู่เดี๋ยวเขาจังหน่อยกันครับหาทางเขาจังบายกัน
อ้าวนี่หลี ห้องหามือมาเปิดมันอย่างนี้ที่มือหา แม่แม่นอยู่
แม่ลูกวะครับนี่ ฮะ
มันฝากครับ
โอ้มันฝาก <laughs> เปิดไปไลฟ์ปันไดบุครับนี่ เปิดไปไลฟ์โอ้มันฝากมันฝากกันขอบคุณครับ มันฝากกันนี่บ้าเบิงนะครับเนาะลูกแม่ มันฝากเอาเขาลองมาเบิงตัวนี้ครับแม่กับลูกคู่นี่ โอ้ คุณครับเบิงแข้งเบิงขา อาสีสูงร้อยสี่สิบอยู่ครับนี่ถึงร้อยสี่สิบอยู่ <laughs> เปิดไปหลายปันไดบุครับแม่ลูกคู่นี้ครับ
แสนสองหมื่นห้าพัน
แสนสองหมื่นห้าพัน โอ้แสนสองหมื่นห้าพันเนาะครับแม่ลูก แม่กับลูกวะครับนี่
แม่นครับแม่น
แม่กับลูกโอ้ลูกงามนะครับ อาร์ เอฟ ซี ท่านใดเนาะผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นสำรวจ อยากรู้ราคาอยากโทรสอบถามก็โทรสอบถามเพิ่นติดต่อเพิ่น
ผมบ่มีเบอร์โทรเลย
มาได้ เตี้ย
ครับ
ควายอยู่ไสบุครับนี่
กล้วยมาจาก อุบลเฮา
มาจากอุบลเนาะครับเนาะ
มาจากอุบลตการเฮานี่แหละ
อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี แสนสองหมื่นห้าพันแยกกับแยกแม่นบ่ครับนี่ โอ้ ลูกเจ็ดปีครับ
ลูกขาดอยู่เดือนหนึ่งกับพ่อปี
ลูกสิบเอ็ดเดือนเนาะครับ ลูกสิบเอ็ดเดือนนะครับ เบิงโค้งสร้างเบิงขวัญเบิงจอมเบิงขนรถครับ โอ้สุดยอดครับเพิ่นกับมาของเพิ่นเรื่อยๆเนาะครับเนาะมื้อนี้ถ้ายังอยู่ อาจสิบ่อยู่ดอก เพราะว่ากล้วยเพิ่นงาม ครับผมขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเนาะถ่ายให้เบิ่งโครงสร้างจักหน่อย ครับ <laughs> นี่ก้าวเจริญนะครับ ติดต่อเพิ่นได้นะครับ ผู้ใดอยากสมเก่าเจริญ ถามมาหลายเจ้าก็สมเก่าเจริญนี่แหละครับ โครงสร้างใหญ่ อยู่ไสก็ครับโอ้เมืองอันพิษณุโลก โอ้นี่โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสมเก่าเจริญไว้โอ้ครับ ผมเก่าเจริญเพิ่นสมไว้เนาะครับเนาะ
เบอร์คุณหมอก็มีติดต่อได้เลยโทรหาคุณหมอได้เลย
ติดต่อได้โทรหาได้ครับ ผมอำเภอพรหมพิรามพิษณุโลก ติดต่อได้ติดต่อได้เบอร์โทรเพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็ติดต่อได้ครับ ผมก้าวเจริญ เอาเขาลองมาเบิ่งตัวนี้ กล้วยงามเบิ่นอีกตัวเนาะครับเนาะตัวนี้ก็งาม
ช่องไหนครับ
Rahu Channel ครับผม ขออนุญาตครับ เปิดไปไลฟ์อันได้ครับ ตัวนี้
เปิดไว้สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามควายแม่เนาะครับเนาะควายเถิกเนาะครับสองหมื่นสามเอาเอาเอาเดี๋ยวเนาะ ตื่นกัน <laughs> สองหมื่นสามควายเถิกเนาะครับควายอยู่ไสครับผม อยู่ละเอียดเท่านี้เนาะครับ พอปีไปนี่ครับตัวนี้
ประมาณปีหนึ่ง
ปีเนาะครับเนาะอยู่ละเอียดผมขอเบอร์โทรเนี่ยหาพี่น้องเขาอยากได้
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับเจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ
เจ็ดหนึ่งศูนย์
ครับหนึ่งหกหนึ่งเก้า
หนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับห้อยยังครับผม
ห้อยไปครับผม
ห้อยไปเนาะครับผม
โทรมาได้เลย
ติดต่อโทรได้เดี๋ยวผมทายโค้งสั่งให้เบิ่งเนาะห้วยถึกเนาะครับสองหมื่นสองต่อร่องเพิ่นได้อยู่ดอกจักนิดหน่อยอยู่ดอก เอาล่องต่อเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันเบิ่งก็ได้ครับห้อยไปเนาะครับผมนี่ครับผม
นี่แม่ลูกสามตัวใช่
โอ้ โอ้ทั้งแม่ลูกวะครับ อันนี้ก็ โอ้เปิดไปไลฟ์เป็นไงวะครับนี่ ตัวนี้
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้า สามตัวนี่หกหมื่นห้าวะครับ โอ้คือตัวนี้
ตัวแม่มดครับทั้งสาม
ติดต่อห้อยไปนี่เนาะครับเนาะ เบอร์โทรเก่าครับผม เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ้งแม่จักปีละครับนี่ตัวนี้
ได้ลูกสองตัวเนี่ยแหละครับ
ลูกสองลูกมันสองตัวเลยบ่ครับนี่
แม่นครับแม่น
โอ้บ้านใดครับ บ้านใด
บ้านเล่ากระชาติครับ
บ้านเรากาชาติครับผม
อำเภอศรีสมเด็จครับ
ศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ โอ้นี่ครับนี่ครับลองติดต่อโทรมาสอบถามเพิ่นได้เด้อครับ ผมทายลูกให้เบิ่งเพิ่นขายยกเลยครับ ขายสามขายสี่โทรมาหาห้อยไป นะครับ ครับผม นี่ลูกมันครับ ลูกเจ็ดเดือนมั้งครับนี่ตัวนี้ เดือนเนาะครับเนาะ ลูกเดือนครับ หนอดแหนบน้อย เดือนหนึ่งอยู่ ห้อยไปเด้อครับมื้อนี้เพิ่นเอามาสี่ตัวหรือหมานไปแล้ว <laughs> ผู้ใดสนใจนะครับโทรติดต่อเพิ่นได้อยู่ศรีสมเด็จเรื่องทรงเรื่องหยังก็โทรหาเพิ่นคุยกับเพิ่นเบิ่งเด้อครับ อ๋อพอดีเนาะครับยางมาเห็นทางเผือกเนาะครับเนาะ ตัวนี้คุ้ยแม่เนาะครับโค้งสร้างดีแข้งขาเงา แข้งขาเงา มาตัวเดียวป่ะครับมื้อนี้
สองตัวครับ
สมานไปแล้วตัวหนึ่ง
ว่า <laughs> ผูกไว้พุ่น
โอเตี <laughs> หลายปันใดบุครับตัวนี้
โอ้โห สามหมื่นแปดพันห้าครับ
สามหมื่นแปดพันห้าท้องว่างปะครับ
ว่างเลย
ท้องว่างเนาะครับผมผมไทยโค้งสั่งให้เบิ้งเนาะขุนเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับ แข้งขาห้อยขนห้อยเนื้อนะครับ ผิวนะครับเกลี้ยงเก่าสวยงามขนก็โอเคเลยครับนี่ เบิ้งหางครับเบิ้งหางเบิ้งเครื่อง เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ้งเนาะ ถ่ายหน้าให้เบิ้งกัน อันขออนุญาตขอเบอร์โทรติดต่อนะครับผม
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้า
เก้าเก้าแปดแปด
เก้าเก้าแปดแปด
ครับผม
ห้อยยังครับผม
ห้อยโบ้ครับ
ห้อยโบยุใส่บุครับกล้วยนี่
อยู่ศรีสมเด็จครับ
สีสมเด็จว่าบรรเลากาชาติบ่
แม่นครับ
<laughs> โอ้บรรเลากาชาติกับห้อยไปเนาะครับเนาะ
มองเดียวกันล่ะครับ
มองเดียวกันกับห้อยไป ได้กติดต่อเพิ่นมาเนาะครับเพิ่นกับมีเลี้ยงหลายเนาะครับเนาะเป็นฟาร์มเนาะครับ
หลายครับ
ติดต่อเพิ่นได้เด้อครับ ห้อยโบกับห้อยไป ขอบคุณครับผม
ครับผม ได้บาทน้อยเนาะ
นี่เผือก เผือกนะครับเนาะนี่เผือกงามเลยครับเผือกนี่โอ้ยชมพู่อองตองเลยเผือกชุดนี้ แล้วเพิ่นต่อกันอยู่อยากถามเพิ่นอยู่ นี่เผือกงามครับตอนนี้ก็กำลังซื้อขายกันออกไปเนาะครับเนาะ บรรยากาศตลาดก็ซื้อขายกันออกไป กสิไทยเงี้ยวๆ เห็นบรรยากาศตลาดการซื้อขายง้อกล้วย ก็จูงเข้าจูงออกเพิ่นก็เดินทางไปเดินทางมาก็นี่ก็ตลาด ตลาดบ้านหนองแก่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับก็อยู่บริเวณบายพาสล่ะครับวางบายพาสไปธวัชบุรีกับบายพาส อาจสามารถเนาะครับเนาะ นี่พอดีเห็นเผือกตัวนี้เสนได้งามดีเผือกงาม ขออนุญาตเพิ่นทายเผือกเจ็บบาทก่อน เผือกตัวนี้งามเนาะครับเนาะผิวสีชมพูอองตองพุ่นละครับ หางเผือกนะครับหอดกีบกีบเผือกเครื่องเผือกนะครับ เหมือนเพิ่นคุยกันอยู่นะครับ เปิดไว้ไลฟ์ปันไดเนาะครับเผือกตัวนี้ครับผม
เปิดไปแสนเอ็ดครับ
แสนเอ็ดเนาะครับ เจ็ดปีแล้วครับ
เฮ้ยตัวนี้ครับสามปี
สามปีเนาะครับเนาะ กล้วยแสนเอ็ดเนาะครับเนาะ สูงประมาณร้อยสามสิบห้านี่แหละครับเนาะสามสิบห้าได้ปะครับตัวนี้ อ่ากล้วยเผือกนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่นได้อันผมขออนุญาตขอเบอร์โทรนะครับหาพี่น้องเขา
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
สี่สี่
สี่สี่
สี่แปดครับ
สี่แปดห้อยยังครับผม
ห้อยโต้งครับ
ห้อยตรงห้อยอยู่ใส่บุครับนี่
อยู่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับ
อำเภอเมืองเลยเท่านะครับแสนเอ็ดนะครับ
แม่นครับ ท้องสี่เดือนมังกรขาวครับ
ท้องสีเหลืองมันมั่งก่อนขาวนะครับตรวจผ่านแล้วตอนนี้ติดต่อเพิ่นได้ครับ กล้วยอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับเบอร์โทรก็ตามที่ให้
แม่นครับแม่น
แต่ยังอยู่นะครับเนาะแต่คาดว่าสิบ่อยู่ดอกมื้อนี้เพราะว่ากล้วยมันงามอีหลี แสนเอ็ดโค้งสร้างดีครับนี่ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ สองโตป่ะครับมื้อนี้ โอ้กล้วยแม่เหมือนบ่ครับ
แม่ครับแม่หมดเลยครับ
เปิดไปตัวหลายปันไดครับตัวนี้
ผู้นี้ห้องเจ็ดสิบกว่าครับ
เจ็ดสิบกว่าเนาะครับแยกบ่ครับห้าเพิ่นถามแยก
เจ็ดสิบ แยกแยกอยู่ครับ
แยกเนาะครับอันแยกโทรสอบถามเพิ่นได้เนาะครับเนาะ กล้วยยักเดือนครับ
ก็อยู่ประมาณเจ็ดเดือนเด็กเจ็ดแปดเดือนเนี่ยนะ
กล้วยเจ็ดแปดเดือนเนาะครับผม
ครับ
กล้วยเจ็ดแปดเดือนขออนุญาตขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
ห้าแปดสองสี่
ห้าแปดสองสี่
ครับผม
ห้อยยังครับผม
อ่องครับ
ห้อยทอง
อ่องอ่องครับ
ห้อยอ่องนะครับ
อ่องอ่อง
ครับผมห้อยอ่องนะครับ กล้วยอยู่ไสครับนี่
แล้วลองค้ำครับ
อยู่ล่องค่ำกาฬสินธุ์
ครับ
ล่องค่ำกาฬสินธุ์นะครับสนใจก็ติดต่อเพิ่นเดี๋ยวผมทายให้เบิ่งเนาะโครงสร้าง งามเด้ครับสาวน้อยสองตัวนี่งามงามเป็นเต้าไปเลี้ยงขุนเบิ่งดีอยู่
ข้าบาทเจ้าก็ขายได้เขาไป
นี่ครับตัวหนึ่งนะครับ ได้ค่ะลองเบิ่งได้ สาวน้อยสองตัว ห้อยอ่องนะครับห้อยอ่องอยู่ล่องค่ำกาฬสินธุ์ นี่ครับผม ถ่ายเบิงหางเบิงเครื่องนะครับผู้ใดอยากได้สาวน้อยไปเลี้ยงนะครับก็โทรติดต่อเพิ่นเบิงนะครับ <laughs> ส่วนผลต่อกันครับสี่หมื่นสามพันหา <laughs> เจ้ได้กันแล้ว
หมดว่าได้ตัวได้นี่ เออ คนห้องก็ห้องสี่หมื่นสี่พันห้า
<laughs>
สามพันห้าจะเอารับสี่
โอ้
ค่อยแม่
พ่ออยู่บ้านไหนครับ
โอ้ยข่อยอยู่อุบลหู
อยู่อุบลโอ้มันนี่มาครับผม
ข่อยแปะอุบล
มันอยู่อุบล
ก็จะจักรถดอก
พ่อใหญ่แปะ
เออตัวแต่
ต่อแปะนะครับอยู่อุบล <laughs> เป็นเบานัวหัวมวน
เดียวนี่ละมันราคา
นี่เพิ่นกำลังเอาไปนะครับได้กันแล้วนี่ มาเจอสาวหน่อยอีกตัวครับนี่โอ้มีตังงามๆเหมือนนี่เพิ่นมาคู่หนึ่งครับ
แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกวะครับโอ้แม่นี่
แม่ท้องหกเดือนแล้วครับ
แม่ท้องหกเดือน ท้องหยังครับ
อ่าท้องสร้างอุดรครับ
สร้างอุดร
การท้องตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยตรวจท้องผ่านเนาะครับเนาะกล้วยอยู่ไสครับผม
อยู่พ้นท้องครับ
อยู่โพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เนาะครับแม่ลูกหลายปันใดผู้ครับแม่ลูกคู่นี่
แสนสามหมื่นห้าพันครับ
แสนสามหมื่นห้าพันราคาห้องนะครับมันยังเบาราคาเบากันสีได้กันยังมีอีก โพนทองอุบล ต่อได้หลายครับต่อได้หลายเพิ่นว่า ท้องครับตรวจท้องแล้วผ่าน
ประกันท้องประกันตำหนิ
ประกันท้องประกันตำหนิเนาะครับแม่ลูก ต่อรองได้
แม่สูงร้อยสามสิบแปด
แม่สูงร้อยสามสิบแปดเนาะครับ ลูกเจ็ดเดือนละครับลูกนี่
อ่าลูกประมาณเดือนละ
เก้าเดือนสิบเดือนทันใดวะ
ประมาณประมาณเก้าเดือนสิบเดือนนะครับ
เก้าเดือนสิบเดือนนะครับผม ลูกตอนนี้ครับผู้ใดอยากได้นะครับ
ลูกเพิ่มเลยครับ
ลูกเบิ้มอ๋อลูก
ครับไปหลอดก็
ลูกเบิ้มนะครับผมขออนุญาตขอเบอร์ติดต่อนะครับ
พ่อพ่อบอกบอกเบอร์
ผมขอเบอร์ติดต่อนะครับ
นั่งคมหนึ่งครับผมคมหนึ่ง
ร่วมเดียวกัน
โอ้โคมเดียวกันโคมเดียวกันนี่โคมเดียวกันอีกโคมหนึ่งนะครับ
ครับ
แม่ลูกหลายบันไดครับคู่นี้
อันนี้เจ็ดสิบแปดครับ
เจ็ดสิบแปดนะครับ
ครับผม
แม่ท้องว่าง
แม่แม่ท้องแล้วครับผ่านสองรอบแล้ว
แม่ท้องผ่านสองรอบ
เก้าเจริญครับ
เก้าเจริญนะครับ
ครับลูกลูกเถิก
ลูกเถิกตัวนี้นะครับผม
ครับ
เพิ่นเอามามือนี้เพิ่นกับมาคู่กันนะครับมาสองโคมมือนี้
ครับเอามาสองคม ครับ
โอ้
กล้วยลูกแรกครับสดๆเลย
ลูกแรกพะนะครับสดๆเลย
ครับ
เดี๋ยวผมถ่ายกล้องสั่งไอ้เบิ้งตะวันมือนี้เบียดกันจักหน่อย
ครับ
<laughs> นี่นะครับแม่ตรวจท้องแล้วนะครับเดี๋ยว ท้องนะครับมือนี้สองโคม
สองคมครับ
สามสองโคมหกตัวครับ
ครับ
<laughs> สองโคมหกตัว ขอเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
ครับพอเล็กพ้นท้องครับ
พอเล็กพ้นทอง
ครับครับ
ครับผมผู้ใดสนใจนะครับขอโทษติดต่อเพิ่นได้สองโคมครับหกตัว อยู่ในท้องประกันท้องประกันตำหนิ นี่โค้งสั่งด้านหลังนะครับเนาะกับ เอฟ ซี ผู้ใดเนาะครับเพิ่นสนใจติดต่อก็ติดต่อมาได้ครับ ควายอยู่พ้นท้องควายงามเพิ่นผุนละ งามของเพิ่นผุนละครับ โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับ
ครับผมครับครับ ครับครับ
ใช่เบิ้ง ครับ สองโคมหกตัวครับอยู่ในท้อง ผสมมีใบมีหลอด โอ้มาเจอตัวนี้วันนี้กล้วยงามเพิ่นเลยเหรอครับนี่ กล้วยอยู่ไสครับนี่ กาฬสินธุ์เนาะครับ กาฬสินธุ์ วันนี้กาฬสินธุ์ก็มีประกวดพระเครื่องแต่ว่าหันมาถ่ายงัว <laughs> นะครับ เบิ้งโค้งสางครับ ควายแม่นะครับเนาะจักเดือนละบุครับนี่ สิบเดือนได้ปะประมาณสิบเดือนสูงร้อยสามสิบนี่เนาะครับเนาะ สูงร้อยสามสิบเปิดไปหลายปันได้บุครับนี่
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดโอ้งามของเพิ่นเนี่ยครับนี่ โค้มโตนะครับนี่
ครับผม
โค้มโตสี่สิบเจ็ด อยู่กาฬสินธุ์ขออนุญาตขอเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าสี่สามห้า
ห้าสี่สามห้า
เจ็ดสองห้าครับ
เจ็ดสองห้าโอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตทายสีเข้มนะครับสีเข้มโค้งสร้างดีครับ เป็นเต้าไปเฮ็ดแม่พันธุ์ดีเบิงแข้งเบิงขาเนาะ
ได้ทุกอย่างเลย
เบิงแข้งเบิงขาหน้าตาได้ครับผสมพอ เลือดเข้มสายพันธุ์ดีเข้าไปนี่โอ้ลูกตกออกมานี่บ่ต้องห่วงครับตัวนี้ เบิงเครื่องครับ อืมเบิงแข้งเบิงขา บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะตัวนี้ รับประกันครับบ่ทกบ่ถอนบ่มีตำหนิเป็นประกันให้ คุณงามครับ ควายเมืองกาฬสินธุ์เนาะครับ อำเภอไหนครับผม
เพื่อขมวงครับผม
คำม่วงกาฬสินธุ์เนาะครับก็ เห็นบนใส่ผ้ามากกับสิว่าเพิ่นอยู่คำม่วงกาฬสินธุ์อยู่ละ
ทางภูไทยสิครับ
อังผู้ไทย ขอบคุณครับมันหมานครับ นะครับกับบรรยากาศเนาะ มาเบิง นะครับ นี่กับแม่ลูก แม่ลูกคุณ เก้าหมื่นห้าพันนะครับแม่ลูกลูกเยอะเดือนครับสามเดือน ลูกสองเดือน เก้าหมื่นห้า แม่ท้องว่างไหมครับ ว่างแล้วลูกมันหัวจะออก <laughs> ลูกของคมโตคมหลอดครับผม คมโตเนาะครับเนาะ นี่ครับ ขออนุญาตขอเบอร์โทรติดต่อนะครับผม ห้วยอยู่ไสครับนี่
อำเภอเส
อำเภอเสียละเอียดเท่านี้เนาะครับบ่ไก่บ่ไก่ ขออนุญาตขอเบอร์โทรหาพี่น้องเขาอยากได้สันเด้
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
ศูนย์ห้าห้าเก้า
ศูนย์ห้าห้าเก้า ห้วยอำเภอเสเนาะครับห้อยยังครับผม
ห้อยวาด
ห้อยวาดเนาะครับหาติดต่อมาเนาะครับผู้ใดอยากได้เพิ่นยก <laughs> เอาเพิ่นยกเนาะครับเพิ่นยกทั้งแม่ทั้งลูกกันละครับผมโทรมาติดต่อเพิ่นได้สอบถามเพิ่นได้นะครับเนาะห้อยวาดอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ โครงสร้างแม่โครงสร้างดีนะครับแม่จักปีแล้วครับนี่ ลูกสองตัว โอ้นี่โอ้นี่ลูกสองตัวเลยเนาะครับสิยกสิแยกก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้เนาะครับแม่นี่นาสิได้ร้อยสามสิบห้าอยู่ดอกครับได้อยู่ดอก ร้อยสามห้าโครงสร้าง นี่ลูกนะครับ มาสามโตครับมันนี้ งามงามงามครับผม นี่ครับห้อยวาดเนาะครับอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดขอบคุณครับผมมันมันครับ โอ้หลายครับหลายหลายหลายกล้วยมือนี่หลายครับมีแต่โตงงามๆเป็นหน่อมา คุณเห็นบ่ครับปูนี่ให้งามครับนี่ งามนี่ครับนี่งาม งามของเพิ่นเนาะครับเอา สำหรับคลิปนี้เนาะครับผม ก็ขอจบลงตอนนี้เนาะครับเนาะกับขอให้พี่น้องเฮาเดี๋ยวมาเบิงง่วงงามมาเบิงราคาหามักหาชอบก็โทรสอบถามเบิ่นเบิง โทรสอบถามเพิ่นโทรคุยกับเพิ่นเบิงเนาะครับเนาะกล้วยหลายสอบถามหลายเพราะหูราคาตลาดที่ได้ เป็นผู้กำหนดราคาเกษตรกรเฮาเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ